ครับพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องนะพี่น้องมาแรงพี่น้องมา พามาเมียงปลาทูพี่น้อง เมียงปลาทูสามตัวใหญ่ๆพี่น้องน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดพี่น้องตำขนมในถั่วดินเฮ็ดน้ำข้นๆพี่น้องพุ่น มาเด้อมาเด้อมา น้ำกันพี่น้องมา เมียงแบบไรว่าซั่นพี่น้อง ทั้งดุมพี่น้องทั้งดุมขนมจีนพี่น้องมันเต็ม อาเซสันดุมพี่น้องไหม มาพี่น้องมามาแซ่บๆน้ำกันมาสิพากินได้พี่น้องเนาะ เบิ่ง บีเบิ่งก่อนนะพี่น้อง มีผักกาดพี่น้องมีบักแตงแน่มีผักกาดขาวนะพี่น้องผักกาดขาว มีผักกาดขาวมีผัก อิหยังก็หอมเปรย์มีหมกถั่วพูพี่น้อง มีมะเขือ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกระปุ่นขึ้นยากเถอะพี่น้องบัด ไปได้บ่ฮึ สิพาพี่น้องมาเมียง เมียงปลาทูพี่น้องคิดอยาก คิดอยากเมียงปลาทูพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้ม คำแรกแหกหมานมันเด้อพี่น้องเด้อมันกินน้ำกันพี่น้อง ข้าวล้มอยู่พี่น้อง แซ่บพี่น้องน้ำจิ้ม อืม เอาปลาใส่พี่น้อง น้ำจิ้มราดน้ำจิ้มคุ้นๆพี่น้องบัน ผักที่ซึ่งกระโตกก็เต็มที่พี่น้องอยู่ทั้งดุมกับสนานพี่น้อง ช่วงนี้กำลัง ผักกำลังถือพี่น้องเนาะ มาเลยมาเลยมาอำลำน้ำกันพี่น้องแซ่บอำลำเด้อพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมา มาพี่น้องมาอำลำน้ำกัน เนื้อปลาใส่พี่น้อง อะข้าวปุ้นใส่ด้วยว่าขนมจีนเนาะเพียงเนาะ น้ำจิ้มราดพี่น้อง เมี่ยงปลาทูพี่น้องเมี่ยงปลาทู บ่มีปลานิ่มบ่มีปลาคอเผาพี่น้องเมี่ยงปลาทูก็ได้ ทั้งดุมก็ยังมีด้วยพี่น้องหมึกแตง <laughs> มันเต็มผ้าเข่าพี่น้องเต็มผ้าตุ มันขึ้นมากบ่ได้ มาพี่น้องมามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม กลางออกกันพี่น้อง เอาปลาทูใส่พี่น้องมัน น้ำจิ้มหวด มาพี่น้องมา บีปลาใส่พี่น้อง ข้าวปุ้นรองพื้น คำใหญ่แท้บัดนี้พี่น้องเป็นคำนี้ น้ำจิ้มราดพี่น้องน้ำจิ้มอย่างเข้มข้น ตอนปลาพี่น้อง สูตรนี้บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มพี่น้อง <laughs> จะจะบอกสูตรเด้อพี่น้องเลย น้ำจิ้มพี่น้องให้มันเข้มข้นพี่น้องตำขนมไทยสุดิน ตำขนมในสุดินแต่ก็มีหมักพริกสดพี่น้องพริกสดกระเทียมสด ปรุงรสพี่น้องจับพี่น้องจะสนั้น มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี ผู้ขาอยู่ทางใดไม่กินน้ำกันพี่น้อง เมียงปลาทูตัวใหญ่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อเมียงปลาทูตัวใหญ่ก็แซ่บ เฮาบ่มีปลานิ่นทำปลานิ่นเฮาเฮ็ดแบบว่าแบบสาพี่น้องเนาะนี่กินเมี่ยงปลาทูพี่น้องเมี่ยงปลาทูกับขนมจีน เฮ็ดน้ำจิ้มดีๆพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มดีๆบัดมาใส่บัดโอ้ย สุดยอดเลย ใส่เนื้อปลาเข้าไปพี่น้อง ขนมจีนทับ น้ำจิ้มราด ลงปากก่อนเนาะบัด คำใหญ่พูดพี่น้อง แซ่บ แซ่บบ่บอกบ่ถือพี่น้อง อืม ปลาพี่น้องปลา ปลากับใส่ ลองกินครับ เมี่ยงปลาทูพี่น้องเมี่ยงปลาทู เอามาแดงนี่พี่น้องเนาะ พาไปน้องกินเมี่ยงปลาทูพี่น้องมีขนมจีนมีผักกาดขาวห่อมีหมูถั่วพู ผักหอมเปรย์พี่น้อง มะเขือมะแตงพี่น้อง ตบท้าย มาพี่น้องมาพี่น้องตบท้ายแล้วก็หวาน มะละกอสุก แซ่บพี่น้องหวานหอมพี่น้องตัวนี้ สีเหลืองพี่น้อง ตกท้ายดอกมังกรมามังมังมังฮงสุกเนาะมังมะละกอสุกเนาะเห็นเนาะ เอาละครับคลิปนี้เพียงเนาะ ถ้าพี่น้องถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้กดกระดิ่งให้พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสั่งคลิปต่อไปนะพี่น้องกับเมี่ยงปลาทูพี่น้องเนาะแดงนี่พี่น้องเนาะผักกับมากมายพี่น้องพี่น้องเห็นได้อย่าลืมนะพี่น้องเด้อดันผู้ขามได้หมื่นวิวน้ำเพิ่นในพี่น้องกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยเพียงเนาะทั้งช่อง YouTube หรือว่า Facebook เนาะเพียงเนาะ พี่น้องอย่าลืมติดตามกันมีทั้ง เพจเนาะเพียงเนาะก็ปล่อยไปนำคลิปเดียวนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าผมพบกันใหม่ อยู่ดีมีสุขสวัสดีครับ